มาถึงผลการแข่งขันของศึกกอล์ฟบุญชูเรืองกิจแชมเปี้ยนชิพครับต้องดวลเพลย์ออฟกันถึง 4 หลุมครับก็จะเป็นแดนไทยที่คว้าแชมป์ไปได้แล้วก็รับเงินรางวัลแชมป์ไปกว่า 600,000 บาทครับ
ที่มีรายการแล้วก็อีกอย่างคือ
การแข่งขันกอล์ฟบุญชูเรืองกิจแชมเปี้ยนชิพ
ได้แชมป์ ของ All Thailand เป็นรายการแรก
2016 เป็นรายการ co-sanction ระหว่างสิงห์ออลไทยแลนด์กอล์ฟทัวร์กับเอเชียนเดเวล็อปเมนต์ทัวร์ครับชิงเงินรางวัลรวม
ก็รู้สึกว่า ก็
3,500,000 บาทที่สนามกอล์ฟแลนโชชานวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับอำเภอปากช่องที่จังหวัดนครราชสีมาครับการแข่งขันวันสุดท้ายเมื่อวานนี้ปรากฏว่าสกอร์มาเท่ากันที่ 15 อันเดอร์พาร์ 269 ระหว่างแดนไท บุญมากับอติวิทย์เจนวัฒนานนท์ครับต้องมาดวลเพลย์ออฟแล้วก็ยังคงสูสีครับดวลกันถึง 4 หลุมก่อนจะเป็นแดนไทยอายุเพียงแค่ 20 ปีครับเฉือนเอาชนะคว้าแชมป์ไปได้แล้วก็รับเงินรางวัลไป 612,500 บาทเป็นแชมป์ที่ 2 ในปีนี้ของโปรแดนไทยครับส่วนโปรแจนั้นรับรองแชมป์เงินรางวัล 402,500 บาทส่วนโปรช้างธงชัยครับรอบนี้จบที่ 13 อันเดอร์พาร์ 271 จบอันดับ 6 ร่วมครับ ก็มีอนาคตของนักกอล์ฟไทยสายเลือดใหม่ที่ขึ้นมาแทนที่รุ่นพี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าจะขึ้นมาอยู่ในระดับแถวหน้าได้ในอนาคตครับ